เสร็จแล้วจ้า น่าเสียดายเนาะสีเขียว ตอนแรกว่าจะเอาสีขาวมาเล่น สีเขียว อยากกินสาคูไส้หมูก็แค่ลงห้องใต้ดินนะคะ แช่สาคูไว้เดี๋ยวจะปั้นไส้ก่อนนะคะ ไส้นี่เวลาเราทำเยอะๆแล้วเราก็แช่แข็งไว้ มา ทำได้แล้วแหละเพื่อนๆมัวแต่คุยโทรศัพท์เพื่อนโทรมา ก็เลย ไม่ได้ถ่ายให้ดู อันนี้ก็แล้วแต่นะคะเพื่อนๆเราอยากได้สาคูยายแช่15 นาทีนะคะ แช่ไว้แช่สาคูไว้ก็มาปั้นไส้ อันนี้ก็แล้วแต่เราจะเอาหนาหรือบางเนาะ นี่ ได้แล้ว นี่ได้แล้วนะคะจะนึ่งเดี๋ยวก็จะไปเจียวกระเทียมนะคะ กินคนเดียวแค่นี้แหละเดี๋ยวค่อยทำพรุ่งนี้ต่อ นึ่งไว้เราจะเจียวกระเทียมนะคะทีนี้เจียวกระเทียม หอมเด้ เสร็จแล้วจ้า น่าเสียดายเนาะสีเขียว ตอนแรกว่าจะเอาสีขาวมาเล่น สีเขียวมันยังไงไม่รู้มันเขียวไปหมด สาคูไส้หมูจ้าเห็นไหมอยากกินก็แค่ เข้าสวนลงห้องใต้ดินก็ได้กินแล้วจ้า มาเด้อ ร้อนๆเพื่อนจ๋าเพื่อนๆจ๋า อยากกินตอนไหนก็ได้กินจ้า